ต้นไม้สมุนไพรต้านมะเร็ง สนสามใบหรือเกี๊ยะแดง เป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบ มีความสูงประมาณ 35-45 เมตร เป็นต้นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดเลย ใบเดี่ยวเล็กและเรียวยาวคล้ายเข็ม ใบจะออกเป็นช่อช่อละสามใบ สีของใบมีสีเขียวเข้ม ผลจะเป็นก้อนแข็ง นิยมปลูกเพื่อการอนุรักษ์ต้นน้ำลำธาร มีประโยชน์และสรรพคุณมากมาย ทั้งใช้ในการก่อสร้างเครื่องเรือนและสมุนไพรรักษาโรค สารสกัดจากกิ่งสนสามใบยังมีสารออกฤทธิ์ที่ทำลายเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วย และยังมีงานวิจัยพบว่าพืชตระกูลสนสามารถดูดซับฝุ่น PM10 หรือฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศได้ สนเติบโตได้ดีในอากาศแห้งแล้งและเย็น